กราบสบายดีพี่น้องว่าสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสติ๊กบ้านนา ชาแนล เนาะพี่น้องมื้อนี้สติ๊กก็มาฮอดนาทุนนาทานไปหาซื้อหมากโมพี่น้องหาซื้อหมากโมมาขายเนาะพี่น้องไปมื้อนี้สติ๊กก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าบรรยากาศทางนี้เป็นจั่งใดเนาะบอกโอ้ยตัวนี้ก็บรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องมื้อนี้แดดดีเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้องทั้งภาคไทยภาคลาวเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้องสิไปกับพี่น้องบรรยากาศทางไกลๆพี่น้องอันนี้ก็พี่น้องทางที่สิไปนั่นแหละ นี่แหละพี่น้องสติ๊กก็สิไปเนาะบ่มีขากล้องมามื้อนี้บรรยากาศดีเลยพี่น้องมื้อนี้อากาศดีบ่ค่อยหนาวช่วงช่วงหลังๆอะช่วงหลังๆก็หนาวหนาวเนาะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศดีมื้อนี้สติ๊กก็สิพาพี่น้องไปเลาะหาหมากโมมาขายนะพี่น้องนี่นี่เป็นทางเนาะนี่ก็หาเลาะหาหมากโมมาขายเบิ่งก่อนว่ามันสิได้บ่พี่น้องตามที่สติ๊กคาดหวังไว้นะขาวเนาะมาสถานที่ดังกล่าวพี่น้องเอ้ยกันพี่น้องเนาะนี่แหละสถานที่ที่ที่เคยเอามาก่อนแต่หลายปีมาแล้วพี่น้องเขาก็ปลูกแตงโมกันนะแถวนี้แต่มันขายดีปีหน้าสติ๊กก็สิลองลงทุนลองปลูกแตงโมเบิ่งก่อนในบรรยากาศในทุ่งนาบรรยากาศดีมื้อนี้มันร้อนพี่น้องบ่ค่อยหนาวปานใดนะแต่ว่าคลิปสติ๊กผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสติ๊กสิเด็ดนะพี่น้องนี่แหละสติ๊กบอกว่าสถานที่นี่พี่น้องเบรกรถก็บ่ค่อยกินพี่น้องเอ้ยฮอดบ้านโกแล้วพี่น้องสติ๊กมายังมายังมาบ่ถึงอยู่นี่มาไกลแล้วมันบ่มีหม้องโมแล้วบัดนี้สติ๊กสิไปเนาะพี่น้องเนาะกลับคือไปทางพาถามเจ้าใกล้ๆหั่นนะพอฮอดบ้านโกแล้วยังบ่มีเลยเขาขายหมากโมอันนี้ก็สิรีเทิร์นกลับคืนก่อนพี่น้องรถท้ายนี่ก็ค่อนข้างว่าหลายเติบนะพี่น้องเนาะมันแล่นมาอ่าแล่นไวเด้อพี่น้องพี่น้องนี่นะนี่ฮอดเลยเด้อพี่น้องเลยบางโมแล้วพี่น้องสิกลับไปก่อน สติ๊กสิกลับคืนก่อนพี่น้อง ฮอนบักฮอนหมากโมเลยพี่น้อง <laughs> หมากโมนี่ติ๊กก็มาถึงหาดหมากโมพอดี อันนี้หน่วยละสามสิบบ่ไหมคะ
แม่น
เออ หน่วยละสามสิบพันพี่น้องนี่นะ หน่วยละน้อยนี่เนี่ยเอาปักหนึ่งหวานนี่บ่หมากโมนี่ ปลูกเองบ่ อืมเนาะ
ใจเรือก็มี
เออบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศธรรมชาติเลยนะ นี่ โอ้ยมันในเมืองในเมืองน่ะติ๊กก็แล่นมาถึงเลยนะพี่น้อง เอ้ยบักโมเพิ่นขายเนาะ อันนี้ก็คือเขา อันนี้ปลูกเองบ่ได้ซื้อมาเนาะแม่ค่ะเนาะ
แม่นปลูกเอง
เออ คือจะบ่มีแบบส่งนำบ่
บ่
บ่มีอยู่ไสเขาส่งนำบักโม เจ้าใด
ส่วนหลายก็มีแต่บักโมสวรรค์บักโมปากเซส่ง
บ่อยู่อยู่เลางามนี่อันนี้อีสังก็อันนี้นากสาวเนาะ
มีนาข้าวสาว
นากสาวนี่บ่ส่ง
บักโมนาข้าวสาวแล้วแต่ผู้สิส่งแล้วแต่ผู้สิขาย
เอออยู่อยู่ไสเขาไปรับเอาซะ สนามีสนามีเพราะว่าอยากอยากขายส่งเขาให้ในราคาใดเนาะ
อิงตามแหล้วเนาะใหญ่ใหญ่เด้
อืม
แบบนั้นหั้นเขาก็ขายส่งคือกัน
ใช่หันน่ะ
ขายส่งขายย่อย
ร้านใดร้านใดล่ะ
หั้นเด้ ร้านเพิ่น
ขายส่งบ่อืม เอ้ยสิลงไปถามเบิ่ง เอออันนี้หน่วยสิบห้าพันเนาะอันนั้นน่ะกระป๊อกกระแป๊กหั้นเด้ซะ
อันนั้นหน่วยห้าตัวนี้หน่วยสิบ
เออแพงเนาะแพงเด้ <laughs> แพงเด้พี่น้องบ่ได้ว่าถูกๆเด้อเด้อ <laughs> เห็นว่านั่งขายคุมื้อนี้มื้อนี้เนาะ มื้อหนึ่งนี่ขายขาดจักหมากนี่
อ้าว ข้ามไข่
เออ
ดีค่ะตัวนี้
ปลูกนี่ดูแลยากบ่เราเบิ่งยากบ่ ว่าแม่ค้าคนสวย <laughs>
สิว่ายากก็บ่ยาก
เราเราใส่ปุ๋ยนำบ่
แม่น ถ้ามันใหญ่แล้วก็บ่ได้ใส่
ใส่ เออ
ก็มีแต่ว่าท่ามันใหญ่เก็บขาย
เออ เป็นดกบ่
เทื่อหนึ่งสองหมาก
ก็บ่หลายเนาะ เอออันนี้จะปลูกเองบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้เราปลูกเองนี่เราก็เก็บมาขาย <laughs> น้อยน้อยๆนี่ก็ขายเท่าไหร่นี่นะน้อยน้อยๆนี่นะ
หน่วยห้าสามหน่วยสิบ
น้อยน้อยๆนี่นะ <laughs> อันนี้ก็จะมาปีนมักป้ายเลยเนาะ แม่ค้าสิดังเด้อบัดนี้ในโลกในสองนี่แม่ค้าสิดังแม่ค้าซะ หมากโมหน้ากสาพี่น้องดังเด้อหมากโมหน้าขาวสาวนี่ สาวหน้ากสาวนี่เวลาฮ้อนๆแบบ
หวานแซ่บแรง
ร้านมีร้านน้อยๆผู้บ่าวมันนั่งกินหมากโมหั้นนะแล้วก็กินหมากโมไปนำลมสาวไปนำ กับบรรยากาศดีๆเนาะ สติ๊กก็มาฮอดหน้าคอยสาวแล้วพี่น้องมาหาเราซื้อมักโมเออเนาะสามหน่วยสิบเพิ่นว่าหน่วยนี้ก็ซื้อมักปีนมักป้ายมะม่วงสวรรค์นี่มะม่วงสวรรค์นี่หวานบ่มะม่วงสวรรค์นี่
มันเป็นเจ้าลาว
ชูมะม่วงหน้ากระสาวบ่ได้บ่เพราะว่ามะม่วงหน้ากระสาวมันเป็นดินทรายเนาะแล้วมันสิหวานเขาว่านะเอ้ยว่านะนี่แหละบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศดีดีมื้อนี้เนาะ
เรียกว่าสิไปไปสิ
มันไม่พาแม่ค้าลองปาดให้กินดูแล้วสิปาดให้ลองชิมเบิ่งอุ้ยลองชิมของหมู <laughs> ทักทายพี่น้องเบิดสุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องบ่ได้อัดคลิปลงหลายมื้อแล้วมันหนาวแห้งแม่ก็เลยพาพี่น้องมาเที่ยวบ้านนาพ่อสาวพี่น้องมาหาผู้สาวขายหมักหมูเพิ่นว่าพาเราซื้อหมักหมูกินเบิ่งอันนี้หน่วยละสามสิบพันเด้พี่น้องกองนี่หั่นนะกองนั้นหน่วยละสิบ สิบห้าโอ้ก็แพงเด้พี่น้องแม่ค้าคิดว่ามื้อหนึ่งนี่ขายหมดได้จักหมากมื้อหนึ่งขาย
บางมื้อก็สามสิบมาก็มี
ขายนั่นนะคนส่วนมากลูกค้าทางไหนบ่ล่ะลูกค้าแล่นเลิกกายทางนี่บ่เอออืมก็นั่งอยู่นี่หมดมื้อแล้วเนาะมาตอนแรกก็เอาเมื่อบ่อืมงัวบ่กินบ่
เขา
มันก็คืนหั้นเด้ซะเออนี่เฮือนหลังเฮือนหลังบักใหญ่เด้อพี่น้องผู้สาวขายมะม่วงก็งามเด้พี่น้องให้มันสิขี้หลายเด้แม่ค้ามีแฟนแล้วบ่
ลูกหนึ่ง
โอ้เกิดยังสาวอยู่เอ้ยเราเราใจดีเฮ้ยแม่ค้านี่ใจดีเฮ้ยแม่ค้าเอามะม่วงมาสู่กินเอ้ยแม่ค้าใจดีเด้ออืมลองชิมเบิ่งมะม่วงพี่น้องหวานบ่อืมหวานเด้อพี่น้องหวานชมมากเลยหน่อยก็ยังหวานเนาะอืมกินคู่กับเบิดบรรยากาศดีพี่น้องอืมหวานอยู่มะม่วงแต่มะม่วงเมืองคงนี่บ่อยากหวานพอซื้อมามันเป็นสีเจ้าเหล่า
เขามาเป็นแต่เรา
มะม่วงลายๆแบบนั้นเมืองคง
แต่เรามันสิเป็นมะม่วงปักเสหรือว่ามะม่วงสวรรค์
อืม ຂ້ອຍວ່າเรื่อง เรื่องปลูกผักเนี่ย สู้ดินทรายบ่ได้เด้หวานข้าวโพดคือกันเนาะข้าวโพดดินทรายจะหวาน เอามาแม่มักโพดทางดงอ่ะ อันมาชิมกับดินทรายเฮาทางดินทรายมันหวานกว่า ก็ต้องลงบ่หวาน ของพี่พี่น้องสติก็กิน กินของพี่นั่งเว้านำเรา นั่งเว้ากับขาย มันจะบอกกินของพี่นั่งกินหมดจานเลยล่ะสิว่าอุ๊ยตายแล้วก็ ทางนี้รถหลายเนาะ รถหลายหลาย นากระสาวเนี่ย เขาขายหมูปีหนึ่งได้เป็นหลายร้อยล้านแล้ว อาหาร เวียกหลักของเขานากระสาวดังเด้มังโม มังโมนากระสาว อืมรสกันได้พี่น้อง ชิมสองแสนเด้อพี่น้อง แสนที่สอง อืม อืม หวานหวาน หวานเย็นเย็น หวานแบบว่าเย็นเย็นแบบเราใส่น้ำอันนั้นมา รสหลายเด้พี่น้องทางนี้รสหลายหลายเด้ มันเจริญ